Ba bốn hai ba một, hình như anh nói anh yêu em rồi.
โอ้โห พวกหุ่นยนต์พวกนี้มันไม่ลดละเลยนะครับ มันตามเรามาอยู่เรื่อยเลยนะ ราวีเจ้าโฮปไม่เลิกเลยนะครับ แล้วก็มาเหมือนสองลำเลยในรอบนี้โอ้โหมาอย่างเยอะเลย ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาต่อกับเกม Stranded Alien Dawn นะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้ว อี พี ที่หกกับเจ็ดไปไหนนะครับ หกกับเจ็ดจะเป็นในส่วนของไลฟ์สดนะครับ ผมเล่นไปประมาณ เอ่อ ตอนละสี่ชั่วโมงได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากรับชมยาวๆก็ไปย้อนรับชมได้นะ ส่วนถ้าใครแบบมีเวลาน้อยก็เดี๋ยวจะมา recap ให้ใน อี พี ที่แปดแล้วกันนะครับ อ่านี่ก็คือฐานของเรานะครับ เริ่มต้นจากเพิงหมาแหงนนะครับ ตรงซากยานตกนะ แล้วก็กลายเป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นบ้านอิฐแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นฐานย่อมๆก็ได้นะครับ มีป้อมปืนล้อมรอบครบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่ มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ ป้อมปืนก็กระจายตามสี่มุมนะ มุมละสามตัวนะครับ เป็นปืนกลนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นปืนจรวดนะครับ ผมสร้างทั้งหมด คือหกกระบอกเลยนะครับ ยิงกันเบิ่มๆนะ แล้วก็ด้านบนสุดด่านฟ้าตรงนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆตัวควบคุมนะ เป็นตัวเปิดปิดสวิตช์นะครับ ก็มาเปิดปิดได้นะ อยากใช้ป้อมส่วนไหนก็จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟฟ้านะครับ นี่คือฐานของเรา อาจจะสงสัยว่าเอาแล้วไฟฟ้ามาจากไหนนะครับ ไฟฟ้าของเราอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เบิ่มๆกันเลยนะครับ ทุ่งกังหันลมของเรานี่เองนะ ผลิตไฟฟ้าได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดทุกป้อมนี่ไฟฟ้าก็ไม่น่าพอนะครับ ไฟฟ้าใช้เยอะจริง ส่วนโซลาร์เซลล์ผมไม่ได้ใช้นะครับ ใช้เป็นกังหันแล้วกันนะ เพราะว่าผลิตทั้งกลางคืนกลางวันนะครับ ผลิตได้หมดเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับแรงลมนะครับ ถ้าไม่มีลมก็จะแบบ เอ่อ ไฟฟ้าจะได้น้อยนะครับ ทำให้เราขาดแคลนไฟฟ้าได้นะ แต่โซนแบตเตอรี่ก็สร้างเพิ่มมาเยอะประมาณหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับโซนแบตเตอรี่นะ จริงๆมีด้านในด้วยนะครับ ที่สร้างเพิ่มเติมไปนะ ด้านในน่าจะห้องนี้นะ อ่า นี่ครับ แบตเตอรี่ สร้างเพิ่มนะ โอเค คืออย่างที่บอกครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นป้อมปราการขนาดย่อมๆก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะทนไหวหรือเปล่านะ เพราะหุ่นยนต์มาเยอะเหลือเกินนะช่วงหลังอะ แล้วก็เริ่มโหดด้วยนะครับ มาอย่างเยอะ อ่ะเดี๋ยวไปทัวร์ในบ้านกันนิดนึงแล้วกันนะ ก็รอบนอกเป็นป้อมปืนนะครับ แล้วก็โซนด้านล่างตรงนี้ เอ่อ จะเป็นโซนเก็บของนะครับ เป็นพวกของก่อสร้างนะ เป็นวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือโซนแบตเตอรี่ อันนี้คือโรงครัวนะครับ มีทั้งตู้ freezer นะครับ ตู้แช่แข็งแล้วก็ตู้เย็นนะ ตู้ freezer นะครับ ผมก็จะเก็บพวกผักผลไม้นะครับ พวกเนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนตู้เย็นก็เก็บของกินนะครับ แยกกันเลย เดี๋ยวตัวนี้เก็บข้างนอกดีกว่า อันนี้เก็บข้างนอกแล้วกันนะ ตัวน้ำหวานนะครับ มันเปลืองตู้ อ่าแล้วก็เป็นโซน craft นิดนึงนะครับเป็นถังหมักถังทำน้ำมันนะ อันนี้ก็คือห้องกินข้าวนะครับ ส่วนห้องนี้ครับเป็นห้องหุ่นยนต์นะครับตอนนี้เรามีหุ่นยนต์ใช้แล้วนะก็ตัวสีขาวนะครับสีขาวตรงนี้จะเป็นหุ่นยนต์ service นะครับ หุ่นยนต์ service ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ เอ่อในเรื่องของตัวบ้านนะครับอย่างเช่นขนของย้ายของ เอ่อทุบสิ่งก่อสร้างเปิดปิดป้อมปืนได้หมดเลยนะครับอันนี้คืองานหลักๆของหุ่นยนต์สีขาวนะครับ service ทำอาหารได้ด้วยนะเออ ส่วนหุ่นสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็คือแรงงานนะครับก็อย่างเช่นตัดต้นไม้ขุดหิน ขุดแร่ต่างๆนะครับเก็บเกี่ยวธัญพืชเก็บเกี่ยวพวก ผลไม้รากไม้นะครับก็ใช้หุ่นยนต์สีเหลืองนะ ส่วนตัวสีแดงนะครับก็คือหุ่นยนต์ป้องกันนะเหมือนเป็นทหารนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีสองตัวนะ สองอันนี้คือตัว power cell generator นะครับเป็นไฟฟ้านะก็ใช้ power cell ในการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะครับได้ตัวละหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้ไฟฟ้าน่าจะพออยู่นะครับ พอไหม เอ่อผลิตแปดสิบใช้สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ ไฟฟ้าจะหมดภายในสองวันนะครับ เดี๋ยวหุ่นยนต์มาก็น่าจะป้องกันได้อยู่ แล้วก็โซนนี้ครับจะเป็นโซน craft นะครับโซน craft โซนวิจัยนะโซนนี้เลยนะครับ ส่วนชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนนะนี่แบ่งห้องให้แล้วนะครับ มีติดแอร์ให้ด้วยนะ ติดแอร์แบบเอ่อสองตัวนะครับ ซ้ายขวาอย่างละตัวนะอุณหภูมิก็ปรับไปที่ยี่สิบสี่นะครับเย็นๆกำลังดีแล้วก็ชั้นสามก็คือดาดฟ้านะครับ ชั้นสี่ก็คือวางป้อมตรงนี้ อ่านี่ก็คือฐานของเราทั้งหมดนะครับ การเลี้ยงสัตว์ก็ยังไม่ได้เลี้ยงนะเพราะว่ามันเลี้ยงไม่ทันนะครับมัวแต่มาสร้างบ้านนะสร้างป้อมปราการอยู่นะครับ แล้วก็ปืนไรเฟิล sniper ของเราชุดแรกก็ใกล้จะพังแล้วนะครับตอนนี้ เหลือแบบนิดเดียวนะครับ แต่ก็สามารถ craft ได้เหมือนกันเพราะว่าวิจัยแล้วนะครับ การวิจัยก็วิจัยไปค่อนข้างเยอะเลยนะอาจจะเป็นช่วงเอ่อ end game ก็ได้นะครับช่วงนี้นะ วิจัยไปเยอะพอสมควรนะครับ เอ่อพวกคาร์บอนอะไรก็วิจัยไปแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อุ้ยนี่อาหารโฮปปะ เหมือนเป็น silica energel ที่ดีมากขึ้นนะครับ เอาไปผสมกับตัว Energy Crystal นะครับกลายเป็นกระปุกสีฟ้านะ น่าจะกินอยู่ดีมากขึ้นนะครับแต่วิจัยตั้งห้าวัน อันนี้เป็น อี เอ็ม Umbrella มันคือร่มนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะ เอาไว้เดินตอนฝนตกหรือเปล่าเออนี่ไงเดินไว้ตอนฝนตกนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากกันแก๊สป้านี้ เดี๋ยวค่อยวิจัยด้วยนะพวกนี้นะครับ อุ้ย เหมือนเป็น Night Vision ไหมนี้ น่าจะดีแฮะ โอเคเดี๋ยวเตรียมวิจัยก่อนเลยนะครับ Night Vision แล้วก็ หน้ากากกันแก๊สกันให้มีระเบิดด้วยแฮะ ระเบิดก็น่าสนใจนะวิจัยไว้อ้าวช่องเต็ม ตอนนี้ผมกำลังวิจัยเป็น Force Field นะครับ Force Field Barrier นะ เป็นแบบกำแพงเพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนนี้คิดว่าก็น่าจะไหวอยู่นะ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวต้องสร้างตัวหุ่นยนต์เพิ่มเติมด้วยเป็นแบบกองทัพไปเลยนะครับ ทางด้านขวามีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับบอกว่าโฮปต้องการการพักผ่อนแล้วนะ แสดงว่าโฮปเริ่มจะเป็นคนแล้วนะครับ ความรู้สึกนึกคิดนะครับดีมากขึ้นนะ เริ่มจะเป็นคนแล้ว เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวห้องนอนโฮป เราอาจจะสร้างไว้ ตรงนี้ก็ได้มั้ง นอนกับห้องแบตเตอรี่เออ อ่ากำแพงเดี๋ยวมากั้นตรงนี้ครับ อืม ไม่ไม่ก็เดี๋ยวทำให้แบบ มาถึงเตาผิงเลยก็ได้มั้ง โอเค อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวไฟค่อยๆเหยียบมานะครับ ประตู ประตูไม้ แล้วก็มีเตียงด้วยนะทำเตียงให้นะครับ เอาเหมือนคนเลยแล้วกัน นอนริมนี้โอเค Need bed หนึ่งนี่ไงโฮปต้องการเตียงแล้วนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ ลงฝั่งไหน มาสองลำเลยนะครับรอบนี้ เราก็เข้าปีที่สามแล้วนะครับจริงๆก็มาไกลพอสมควรนะ โอ้โหคือแบบ ลงหน้าหลังเลยเหรอ ถ้าลงทางเดียวกันเราจะได้ประหยัดไฟฟ้านะครับ <laughs> ไอ้ลงหน้าหลังเลยแฮะ อือหือแล้วแบบอย่างเยอะดูดิ โอ้โหเยอะเกิน สองตี้ เดี๋ยวป้อมปืนผมแบ่งแล้วกันนะครับ เอ่อจรวด จรวดสามป้อมนี้ล็อก แอเรียทางตรงนี้ครับ ป้อมจรวดเสียอย่างหนึ่งนะคือต้องมาล็อกเป้าเองนะครับ แล้วก็ยิงช้านะแต่มันก็ ระเบิดบึ้มบั้มดี อีกสามป้อม ทางฝั่งนี้ อืมน่าจะประมาณนี้นะโอเค แล้วก็เตรียมเปิดสวิตช์นะครับ เปิดทุกอันเลย อ่าเปิดเลยครับ ส่วนหุ่นยนต์ทหาร สองตัว รู้สึกว่าตัวหนึ่งจะติดเป็นปืนสไนให้นะครับก็ใกล้พังเหมือนกันนะ อีกตัวจะเป็นปืนสั้นนะครับ หุ่นทหารเดี๋ยวมา มาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนละกัน โอเค แล้วก็คนครับ คนทั้งหลายเตรียมพร้อม ยืนบนนี้น่าจะยิงถึงนะ ชั้นบนเลย เหลือทำไฟตัวสปอตไลท์นะครับ จะได้ส่องศัตรูได้นะ นี่เดี๋ยวดูไฟเปิดนะครับ เตรียมเปิดสวิตช์ ชุดเกราะของแต่ละคนก็เป็นคาร์บอนกันหมดแล้วนะ โฮปก็ใส่เป็นคาร์บอนนะครับ นี่เปิดสวิตช์เป็นไง เออ จิตจิ้ว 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 นี่เตรียมพร้อมครับ รอศัตรูมา เลล่า อืม ก็ช่วยดักฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เพราะฝั่งนี้มันมีอุปสรรคเยอะนะครับ มีกำบังเยอะ เฮนรี่เดี๋ยวมา เฮนรี่มาช่วยฝั่งนี้ก็ได้มั้ง เฮนรี่กับแจ็ค มาช่วยฝั่งนี้แล้วกัน โอเค โฮปก็ติดเป็น snipe นะครับ เพราะว่ามี skill นะ ยิงไว โอเค แต่ว่าปกติผมจะเอาขึ้นมาบนป้อมนะ ข้างบนไม่รู้ยิงถึงปะ น่าจะติดแฮะ อืม งั้นเดี๋ยวลงมาตรงนี้ก็ได้ บนป้อมนี้มา ดูสิว่าศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาสองทางแล้วก็เริ่มมีตัวโหดด้วยนะ ฝั่งนี้โดนมาเพียบเลยนะครับ อีกฝั่งนึงมีตัวเหมือนแมงมุมด้วยนะ จะเป็นปืนเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ สองตัว ขึ้นป้อมขึ้นป้อม ไฟฟ้าใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ไฟฟ้าใช้เกือบพันหนึ่งอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไฟฟ้าเราจะหมดอีกประมาณหกชั่วโมงนะ มาแล้วครับหุ่นยนต์บุกแล้ว แห่มาแล้วโอ้โห โดนบินมาก่อนเลยนะครับ สวย sniper สวย ยิงได้ยิงครับ ก็เหมือนว่ายังมีบอกว่ามืดเกินไปนะครับ เราคงต้องทำไฟสปอตไลท์นะ โอเคจรวดเริ่มยิงแล้วนะครับ ผมต้องคอยบังคับจรวดนะ โอ้ยบึ้มบัมบึ้มบัมโอเค จรวดเดี๋ยวขยับนิดนึง เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขยับหน่อย มันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วนะครับแต่เราก็ เคลียร์ได้อยู่ เออเออ โอ้ถ้ามาประมาณนี้ก็ยังสบายอยู่นะครับ ยังพอไหวอยู่นะ ฝั่งนี้โดนประชิดแล้วแฮะ ช่วยยิงถล่มมาเร็ว เออเออ จรวดก็ยิงเหมือนแบบให้ศัตรูล้มได้ด้วยนะ ตรงนี้ยิงไม่ถึงแฮะ เหลือตัวเดียว อ่าเดี๋ยว ออกมาฆ่ามันเลยก็ได้ไหมตัวเดียวเอง อ้าวเรียบร้อยครับโดน จรวดถล่ม ตึ้มเรียบร้อยโอเค สวย ยกเลิกงานได้ เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นคล้ายๆตัวแบบ barrier นะครับ คือก่อนที่มันวิ่งมานะครับเราจะทำดักเป็นแบบระยะระยะนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวปิด สวิตช์ก่อน อ่าปิดเลย แล้วก็เก็บเกี่ยวพวกเศษโลหะนะครับ ได้มาเพียบ คือถ้าศัตรูมาประมาณนี้ยังไหวอยู่นะแต่ถ้า มาหลักร้อยอะผมว่าน่าจะแตก <laughs> ต้องเพิ่มป้อมนะครับ อาจจะสร้างแบบ ยาวมานี่เลยไหม ยาวมาด้านนอกก็ได้อะขยายรั้ว ปิดไฟฟ้าก่อน สวย ตอนนี้ไฟฟ้าเราผลิตได้ สี่ร้อยหกสิบ เลยนะครับ เพราะลมแรงนะ ก็ชาร์จกันไปเลยครับ Shooting Star การสำรวจก็ไม่ได้ไปเลยนะ ช่วงนี้ เดี๋ยวต้องทำปืน sniper เพิ่มนะครับ ให้พวกหุ่นยนต์พวกนี้นะ ตัวเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวทำให้หุ่นยนต์สีเหลืองนะ สามอัน โอเค เหล็กก็มีอยู่หนึ่งร้อยนะครับ น่าจะพอไหวอยู่ อาวุธต้องรอวิจัยใช่ไหม ปืน ไอ้ปืนผมวิจัยไปแล้วไม่ใช่เหรอ ปืนสไนอ่ะ อืม ต้องคราฟที่ไหน ปืน sniper อันนี้ปะ โอเคนี่ครับ คราฟสัก เอ่อ สักห้ากระบอก คราฟเผื่อไว้ ของเก่าเดี๋ยวมาย่อยก็ได้นะ ปืนที่ได้จากศัตรูมาก็มีเยอะนะครับ เนี่ยพวกหลงพวกดาบเอามาย่อยได้หมดเลยนะ เยอะมาก แล้วก็โฮปต้องการการพักผ่อนใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จัดตารางให้เหมือนคนแล้วกันถ้างั้น โอเค มีคนเป่าไอ้แต่อยู่นะ <laughs> มีหงอมีหงอมีหงอ แต่การคราฟของก็ยังทำไม่ทันนะครับ ของเราแบบต้องการคราฟเยอะมาก อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าเนี่ย คราฟแทบไม่ทันนะ เพราะคราฟช้านะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะ นี่หุ่นยนต์ทำฟาร์มนะเห็นไหม สีเหลืองเน้นแรงงาน ก็เราน่าจะสบายอีกสักระยะหนึ่งอะนะ จนกว่าหุ่นยนต์จะมาเยอะนะครับ รอเจ้าโฮปเขาพัฒนาให้เต็มร้อยแบบนี้ น่าจะจบแล้วหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ คือรออย่างเดียวอะ แล้วก็ skill เจ้าโฮปนะครับ ตอนนี้มีสี่ skill เลยนะ Learning เอ ไอ ครับ มีประสบการณ์เยอะขึ้น Sniper ครับ ก็คือ เอ่อ ยิงปืนไวขึ้นนะ ถ้าใช้เป็นพวกอาวุธระยะไกลนะครับ อันนี้การก่อสร้างนะครับ Construction Database การก่อสร้างแบบไวขึ้น สาม เท่าเลยนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ skill การ craft นะครับ craft ของดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ประสิทธิภาพเยอะขึ้นนะครับ เดอะแบกจัดๆ เฮนรี่เดี๋ยวเอาไปสำรวจสักหน่อยไหม ลองดูสิ อืม Shooting Star เป็นดาวตกนะครับ ลองไปสำรวจดูแล้วกัน เฮนรี่ ไปดิ สี่ชั่วโมง เนี่ยคิวทำเสื้อผ้าแบบ อย่างเยอะเลยนะครับ ทำหมวกคาร์บอนก่อนไหม นี่ครับเจ้าโฮปใส่ชุดแล้ว เป็นไง <laughs> ใส่ชุดกับใส่ รองเท้านะครับ กางเกงมีไหม กางเกงคาร์บอนมีปะ เฮ้ยก็มีนี่ โอเคครับด้วยครับ ห้าตัว มีหุ่นยนต์ขนของแบบสบายมากขึ้นเลยหุ่นยนต์มาช่วยงานนะ โดรนก็ตอนนี้พักงานอยู่นะครับ เพราะว่า เหมือนงานมัน เอ่อทำกันทันแล้วนะ ตอนนี้ รายงานเราเยอะขึ้น หุ่นยนต์ก็ตีว่าเป็นคนก็ได้นะ เป็นแรงงานเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ เอ้าของเต็มแฮะ ที่เก็บยา ยาเก็บ ในกล่องไหม เอาเดี๋ยวยาเก็บนี่แล้วกัน เก็บยา ผ้าพันแผลแล้วก็พวก First Aid นะ เก็บผ้าพันแผลแล้วกันนะครับ First Aid โอเคเท่านี้แล้วกัน ไปย้ายใส่กล่องผ้าพันแผล น่าจะพอนะ เอ่อเฮนรี่เจอเป็นพื้นที่สำรวจใหม่นะครับ เขาบอกว่าเขาเห็นบางอย่างเป็นสีดำนะครับ ก็อาจจะเกิดการตกนะครับยานตกมาแล้วก็ไปชนกับถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้ มีน้ำมันไหลออกมาปนเปื้อนนะครับ ต้องไปดูแล้วกันอาจจะเจอน้ำมัน โอเคเจอน้ำมันนะครับ ได้มาเท่าไหร่อ่ะ แต่น้ำมันเราก็พอมีนะสองร้อย ใบยาสูบจริงๆไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> รก เต็มไปหมด เออเซตเตียงให้โฮปก่อน ที่เตียงโฮปแล้วกันนะ พวกนี้ก็เดี๋ยวเซตอ่ะคาร์เตอร์ อันนี้แจ็คนอนอยู่ก็เตียงแจ็คแล้วกัน อันนี้เฮนรี่แล้วก็เลล่า อ่ะตามนี้ ไป เอ่อไปก็ใส่กล่องก็ได้ โฮปการวิจัยมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โฮป อีโวลิง นะครับ เริ่มแบบวิวัฒนาการแล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยถ้างั้นแสดงว่าแบบถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราจบเลยปะ ในเนื้อเรื่องนี้ เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ โอเคครับ แต่ก็ อี พี นี้มาสั้นๆแล้วกันนะครับ เป็นการ recap อัปเดตให้ดูแล้วกันนะ ว่าถึงไหนกันแล้วนะครับ หลักๆผมจะเล่นในไลฟ์สดแล้วกันนะ เพราะว่ามันแบบมันเพลินดีนะครับ แล้วก็แบบยาวๆไปเลยนะ เผื่อใครอยากรับชมยาวๆนะครับ ส่วนเป็นคลิปเดี๋ยวจะมา recap ให้แล้วกันนะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.